โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม P P QBZ TV เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ คือจะไม่ได้มารีวิวเกมนะ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ พับจี New Stage นะก็ ว่าด้วยเรื่องที่ผมได้ลองไปสัมผัสกับตัวเกมนะฮะ ก็ลองเล่นดูแล้วแหละก็ ถามว่าผมจะมาติไม่ได้ติเรียกว่ามาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะว่าเกม พับจี New Stage เนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียตรงไหนนะฮะที่สมควรที่จะแก้บ้างนะฮะอาจจะมีไม่เยอะมากเท่าที่ผมได้เล่นนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะก็ โอเคผมจะมาพูดถึงเรื่องข้อดีก่อนแล้วกันข้อดีของ พับจี New Stage นะก็คือเรื่องระบบเกมนะฮะระบบเกมมันเยอะมากนะแต่อธิบายได้ก็ไม่หมดนะบางอย่างผมก็ไม่ได้ทำเพราะว่าทำไม่ทัน แล้วผมจะอธิบายเรื่อง รถนะฮะรถมันไหลได้ด้วยนะฮะอ๋ออันนี้คนทุกคนน่าจะรู้กันแล้วแหละแม่งเพิ่งดูมันได้ว่า แล้วก็อันที่สองนะก็คือการชุบเพื่อนนะชุบศัตรูฝ่ายตรงข้ามของเราเรายิงเขาน็อกหรือเขา down นะฮะแล้วเราก็จะต้องไป ชุบเขานะฮะ แล้วก็อย่างที่สามนะฮะก็คือเรื่อง scope นะฮะก็คือจะมี holo ติดมาเลยนะฮะ ก็แบบไม่ต้องไปหา scope อะไรเยอะแยะนะฮะก็แค่หา holo หรือไม่ใช่ดิไปเก็บปืนมันก็จะมี holo ให้เลยก็ซึ่งเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมนะฮะแต่ว่า แถมปืนใหม่ผมก็ไม่รู้จักชื่อด้วยนะและอย่างที่สี่นะที่ผมจะมาพูดก็คือ อย่างสุดท้ายนะฮะก็คือแบบ คือหมวกสามของเกมมันเท่มากเลยเว้ย <laughs> มันเป็นสีขาวอ่ะแล้วก็ปืน คิดหรือเปล่ามันชื่ออะไรนะเวกเตอร์ปืนเวกเตอร์มันหน้าตาประมาณนี้ ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วล่ะนะในเกม PUBG ธรรมดานะแต่ว่าเวกเตอร์ในเกม พับจี New Stage นี่โคตรรัวเลย แต่ผมอาจจะไม่ได้อัดให้ดูเพราะว่าตอนนั้นคือ แบบกดหยุดอัดแล้วก็ลองไปเล่นอีกสักเกมนึงแต่ว่าผมไปเล่นในโหมดที่แบบเป็นคล้ายๆ 4v4 อ่ะ ก็เวกเตอร์แบบรัวจัดโกงมากเลยนะก็ รอตัวเกมเปิดจริงเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเวกเตอร์แบบฝึกใช้ดูเพราะว่ามันนิ่งแล้วก็แรงด้วยแถมรัวก็ต่อไปก็เป็นข้อเสียแล้วกัน ข้อเสียเนี่ยจะเป็นทางเลื่อนของ ภาพกราฟิกนะก็ ระยะประชิดเนี่ยทุกคนคงจะเห็นเลยนะว่าระยะประชิดเนี่ยภาพมันจะดูสวยมาก smooth เหลือเกินคือผมปรับภาพเป็นสูงสุด frame rate เป็นสูงสุดทุกอย่างสุดทุกอย่างนะแล้วก็ลองปรับเป็น low ให้ดูแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นในคลิปนะฮะก็ แล้วผมก็ลองดูไกลๆเฮ้ยทำไมภาพมันดูแตกๆวะมองคนไม่ค่อยชัดเลยเว้ย อยู่ไกลๆเนี่ยถ้าเราอยู่ไกลเนี่ยเห็นศัตรูอยู่ไกลเนี่ยรับรองเสียเปรียบแน่นอนผมดูไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ GM เขาแก้เรื่องตรงภาพกราฟิกที่แบบมองไกลๆแล้วมันแตกนะมันเหมือน PUBG ธรรมดาด้วยแบบมองไกลๆแล้วมันจะได้รู้เรื่องขนาดปรับต่ำนะ PUBG ธรรมดาผมอะแต่ว่า พับจี New Stage เนี่ยปรับสูงสุดแล้วก็ frame rate สูงสุดก็ยังดูไม่รู้เรื่องแล้วก็ลองปรับ low ดูแล้วก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นข้อเสียที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะและต่อมาก็คือจะเป็นคูณ6นะฮะคูณ6ผมไม่ได้อัดให้ดูนะตอนนั้นผม ลืมเหมือนกัน คูณ6จะบวมนะฮะ คือบวมมันเป็นแบบก้อนกลมๆอ่ะใหญ่ๆดำๆอ่ะ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะแต่มันเป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆดำๆอ่ะ เวลาใส่ผมก็เลยต้องถอดใส่ใหม่มันก็เป็นบั๊กอีกชนิดหนึ่งนะฮะ ก็รอให้ GM แก้อยู่แต่ผมก็ไม่ได้กดรายงานไปนะผมลืม <laughs> คือตอนนั้นอ่ะมันมากเลยเว้ยเล่นอ่ะเพราะว่ามันบวกพอดีผมก็เลยแบบเก็บคูณ6ได้แล้วมันก็บวมโอเคก็ข้อเสียมันก็มีไม่เยอะมากแต่ว่าผมเจอมานะอันนี้เฉพาะผมเจอ ก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม P P QBZ TV ได้มาทำคลิปแนะนำอะไรแบบบางอย่างที่แบบไม่ควรจะแนะนำหรืออาจจะโดนด่าซะด้วยซ้ำเพราะว่าไม่รู้จะทำทำไมนะฮะแต่ว่าว่างนั่นเองแค่นี้บ๊ายบายนะจ๊ะจบจบ